NU18 ยายไหม Phatraruthai Vongumpaiprasert. Beauty begins the most you decide to be yourself. Thank you.
นอนไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนถึงเจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเจอจริงๆ
NU18 ยายไหม ภัทรฤทัย ว่องอำไพประเสริฐ อายุ 10 ปี
Silver Finalist Junior นะคะ เราจะมีกันทั้งหมด 5 รางวัลค่ะ ซึ่งนิชาจะประกาศ 5 หมายเลขที่ได้รับรางวัลนะคะ หมายเลขแรกได้แก่ NU 18 ค่ะยายไหม ภัทรฤทัย ว่องอำไพประเสริฐ ลำดับถัดไปค่ะ NU 25 แป้งหอม นันนพัฒน์ธนศรีศิวนาถลำดับถัดไปค่ะ NU 04 ระดา ระดาจอมวิญญา ลำดับที่ 4 ค่ะ NU 27 ป่านแก้ว ป่านแก้วเจริญสุข และอันดับที่ 5 นะคะ NU 06 ชาลอตนันนพัฒน์โชติกาพนิษฐ์ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ